สติ๊กเกอร์ติดเล็บเจ้าหญิงนะคะ มีทั้งหมด เก้าสิบหก ลาย นี่เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าข้างในเป็นยังไง แกะเลยค่ะ อ้าวดึง
มา
ว้าว นี่เราเอาอันนี้นะคะวางแบบนี้
ค่ะเดี๋ยว
อันนี้เป็นสติกเกอร์
หนูอยากแกะ หนูอยากแกะนี่มันเป็นสติ๊กเกอร์ไว้
อันนี้นะคะตัดออกมานะ แล้วก็เอามาวางบนนี้ใช่ไหม อันนี้เราไปจุ่มน้ำนะคะ เราก็คว่ำด้านนี้เนาะ แล้วก็จุ่มน้ำ เอย่าทำเลย
ฮะทำไมมันไม่ขึ้น มาก่อนค่ะ
กดไว้สิบวินาที นี่คือหลุดออกมาแล้วนะคะ นี่จ้า เจ้าหญิงมาอยู่ที่นิ้วแล้วจ้า
แม่
นี่